ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
เริ่มมีอาการเริ่มป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับสาเหตุเป็นเนี่ยมันมาจากอะไร
มันมีเม็ดขึ้นที่หลังกับที่หัวหมอบอกว่ามันไปเกาะที่หลังที่หัวทำให้เดินไม่ได้
มันสามารถเป็นได้เลยไม่มีสาเหตุหรอครับ
ไม่มีค่ะก็
ตอนที่พี่แอ้มเป็นตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ35
เราใช้ชีวิตยังไงครับนอนดึกไหม
กิ นเหล้าอะไรพวกนี้เมื่อก่อนเนี้ยก็บอกว่าอาจจะสะสมมาอย่างเงี้ย
ก็ส่วนผมก็ทำงานพวกก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างผมมาทำงานคนเดียวส่วนแฟนแอ้มเขาทำงานไม่ได้ตอนเขามาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยครับตอนที่แอ้มเขายังเดินได้อยู่เขาก็ทำงานหนักอยู่ครับทำงานโรงแรมคือแอ้มเขาก็ไม่เคยตรวจสุขภาพเพราะเขาคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรง
ใช้เวลานานไหมครับเราต้องอยู่กับสภาพร่างกายกับโรคของเราที่เป็นแบบนี้
ก็ไม่นานเท่าไหร่เดือนกว่าๆ2 เดือนพอเราคิดได้แล้วลุกขึ้นนั่งแปรงฟันอาบน้ำเองหนูก็คิดว่าไม่อยากให้แฟนเหนื่อยเพราะเขาทำงานคนเดียวเราจะเป็นอย่างนี้อีกเราก็เลยลุกขึ้นสู้ให้เขาไม่ต้องมาวุ่นวายกับตัวเรามาก
ครับ
ก็สงสารเขาครับสงสารเขาตรงที่เขาคนเคยเดินได้อยู่ๆกลับมาเดินไม่ได้เงี้ยแต่เขาก็สู้ก็ตอนที่เขายังดีอยู่เนี่ยเขาก็ดูแลเราดีถึงใครจะดูว่าเมียเราพิการอายเขาไหมผมไม่อายครับเพราะตอนดีๆเขาดูแลเราอยู่เช้ามาตื่นมาผมก็ดูแลเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แอ้มหาข้าวหาปลาส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็เตรียมข้าวกลางวันไว้ให้เขาพอเย็นกลับมาก็มาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาดูว่าเขาถ่ายไหมอะไรไหมเพราะว่าไงเขาก็เป็นแฟนเราเราก็ต้องดูแลเขา
รู้สึกแบบเสียใจนะที่แบบเขาแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่แฟนเขาก็เป็นคนดีนะเขาแบบไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้งเมียนะก็ทำงานแบบเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็รู้สึกดีอะนะที่แบบเขายังสู้ชีวิตอะใจเขายังเข้มแข็งยังสู้อะช่วยครอบครัวช่วยสามีเขาเลี้ยงลูก
โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ทำให้เดินได้ไหมหมอบอกไม่ได้แล้วแต่คนแล้วแต่แรงจะมา
รอถึงเมื่อไหร่ก็บอกไม่ได้ด้วย
7 ปีแล้วเนี่ยรอมา7 ปีแล้วยังไม่เดินไม่ได้เลย
ผมไม่เคยเห็นเหรียญโปรยทานมีลักษณะแบบนี้ตัวผมเองไปงานบวชงานบุญต่างๆเหรียญโปรยทานผมก็จะเห็นแค่เป็นรูปดาวรูปดอกไม้แบนๆ ครั้งแรกเลยของการเริ่มต้นทำใช้เวลาทำไอ้ลูกเนี้ยครับพี่แอ้มครับกี่วัน
3 วัน
ทำส้มเนี่ยครับ3 วันนะครับ
ผมบอกว่าแอ้มถึงแม้เราจะเป็นอย่างนี้มือไม้เรายังดีอยู่เราก็ลองทำอาชีพตรงนี้ทำเหรียญโปรยทานนะครับเขาก็เลยฝึกฝีมือตัวเองครับตอนแรกขายได้2 อัน 3 อันมันไม่มีใครซื้อไงผมคิดว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นของเรามันอาจจะไม่มากมายแต่อย่างน้อยก็ให้เขามีกำลังใจว่าสิ่งที่เขาทำมันเกิดประโยชน์จริง
ปกติทำท่าไหนครับ
ทำท่านอนเพราะว่าแผลเป็นแผลกดทับนั่งทำก็นั่งได้ค่ะแผลมันจะขึ้น
พี่เป็นแผลกดทับบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
นี่มันรักษาตัวนานไหมครับ
ปีกว่าแผลหนึ่งอะ
หุย
ผมก็ช่วยยกขาแล้วก็แบกแพมเพิร์สไม่รังเกียจครับเพราะเขาเป็นแม่เราเขาเป็นคนให้กำเนิดเรามาถ้าผมโตไปผมมีเงินผมจะเอาเงินมารักษาแม่ครับเพราะว่าผมอยากให้แม่เดินได้ครับถ้าแม่ผมเดินได้ผมอยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลครับเพราะว่าอยากให้แม่ไปเที่ยวเพราะว่าเวลาแม่เขาเดินไม่ได้แม่เขาก็ไม่ได้ไปเที่ยว
หนูขอสัญญาว่าหนูจะสู้และจะไม่เป็นภาระให้กับทุกคนและจะมีรอยยิ้มตลอดเลยค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม เวลาบ่าย 3 โมง ทาง Nation TV ช่อง 22